ครับผมชื่อตองครับชยานันท์วณิชาพิวงศ์ครับผม พี เอ็กซ์ เก้าแปดเนี่ยฮะออกขายที่ผมอ่านในประวัติใบซื้อขายของรถผมที่มีก็ ที่เขาเรียก พี เอ็กซ์ เก้าแปด ก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ออกรถคันนี้มา แต่ ที่ผมคนที่คนแก่ที่ซื้อที่ผมซื้อต่อมาเนี่ยเขามีใบซื้อขายอยู่ก็ ซื้อในวันที่ซื้อในปี สองห้าสี่สอง ครับ คันนี้มันเป็นรถสีเดิมทั้งคัน รถวิ่งน้อยมากครับ แต่เพียงแต่คนแก่เขาแบบว่า ซื้อตอนที่เขาแก่แล้ว ก็เลยเข็นชนนิดหน่อยอะไรเงี้ยมีริ้วมีรอย แต่โดยรวมสภาพรถดีมาก หมื่นเดียวเอง ไม่หมื่นเดียว ผมแกะผ้าเบรกออกมาจะมาเซ็ตอะไรฮะ พวกชุดน็อตชุดอะไรยังเป็นสีทองแบบว่า แล้วเมนนวลทุกอย่างคู่มือ คู่มือรถ โบชัวขายรถใบซื้อขายยังอยู่หมด เป็นรถที่ผมว่าสภาพดีนะ สภาพเครื่องสภาพรถอะดี แต่เพียงแต่ว่า อยู่ในมือเจ้าของที่เขาแบบว่าแก่แล้วเขาไม่ค่อยรักษาเขาเข็นแล้วข่วนนู่นข่วนนี่ชนนู่นชนนี่ประมาณนี้ครับ แต่โดยโดยเครื่องยนต์เนี่ยไม่ช้ำเลย เครื่องก็ไม่เคยพัง ไทยเจริญมือแรกเลยครับ ปีสี่สอง หกหมื่นหกครับ ที่ผมดูในใบนะ หกหมื่นหก สติ๊กเกอร์ในรถมันอยู่ครบทุกอันเลย ผมได้มาผมก็ยังงงเลย สติ๊กเกอร์พวก warranty ทั้งหลายที่ติดอยู่ในรถครบทุกอัน ครับ ต้องมีห้าปีคันนี้ได้มาห้าปีที่แล้ว ได้มาห้าปีพอดีคันนี้ ซื้อไว้ส่งลูกไปโรงเรียน <laughs> มันมีมันแรงหน่อยแต่พอใช้ไปใช้มาก็หวงสีเดิมก็เก็บอีก <laughs> ไม่ได้ใช้ไปใช้รถเก่าๆมีสีเงินสีบลอนด์เงินคือสีรถผมสีเขียว สีน้ำเงินสีชมพูสีแดง รู้สึกว่าชมพูแดงน้ำเงินจะน้อยแต่เขียวกับบอลเนี่ยเยอะเขามีจดไว้เลยนะครับผมก็มีจดไว้ มันนำเข้ามาไม่กี่ร้อยคันนะฮะแต่ สีบอลกับสีเขียวเนี่ยเยอะสุด และอีกสามสีเนี่ยแค่ไม่ถึงร้อยคันนะเท่าผมผมจำไม่ได้นะไม่แม่นเท่าไหร่แต่จดเอาไว้ แต่สีบอลกับสีเขียวเยอะสุดชมพูน่าจะน้อยสุดกับ น้ำเงินชมพูน่าน้อยสุดมีแดงแดงลูไซส์น้ำเงินลูไซส์แล้วก็ชมพูดิบๆอ่ะชมพูแบบว่าออกพาสเทลเข้มๆหน่อยอันนั้นหายากเหมือนกันครับสวยๆหายากมาก เอ้ยมันมีคอซ่าอีก หลังจากนั้นเป็นคอซ่ามาแต่ถ้าเกิดอยู่ในอยู่ใน body PX เนี่ยตัวนี้คือตัวสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเอาเป็นอิตาลีจริงๆแหละผมว่ามันตัวสุดท้ายแล้ว ที่ให้การยอมรับว่ามัน มันดีอ่ะ <laughs> คือเป็นพัฒนาที่สุดแล้วคือถ้าเกิดอยู่ในทรง PX นะยังไม่หลุดไปอวกาศเป็นแบบคอซ่านะครับเป็นสตาร์ทมือเป็นทุกระบบตัวสุดท้ายละดีที่สุดละครับ